สวัสดีครับ ผมเฉลียวคนบ้านนอก วันนี้จะมาบอกอีกสูตรหนึ่งเนาะที่ทุกคนมองข้ามนะครับ แต่ก็มีบางท่านก็ใช้เหมือนกันนะครับเนาะ แต่ส่วนมากแล้วจะไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ สูตรนี้นะครับเป็นสูตรเหยื่อตกปลาเนาะเป็นพวกปลาตะเพียนปลานิลนะครับ ก็ ใช้ได้ดีเหมือนกัน ผมเคยใช้นะครับ ก็ลองจากเหยื่อผักบุ้งนะครับ ลองจากเหยื่อผักบุ้งที่ผมทำลงคลิปไปนะครับ สูตรนี้ก็นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก ปลานิลปลาตะเพียนนะครับที่ผมเคยใช้เนาะมันจะ เข้าค่อนข้างดีนะครับ แต่ปลาอื่นนะครับยังไม่ได้เนาะ สูตรนี้นะครับที่ผมเคยได้ปลาก็จะเป็นพวกปลานิลปลาตะเพียนนะครับ ก็คือกล้วยนะครับ ถ้าเป็นกล้วยนะครับ เราจะใช้เป็นกล้วยพวกกล้วยหอม แต่วันนี้ผมไม่มีนะครับ แต่ถ้ากล้วยหอมมันจะดีนะครับ วันนี้ผมเอากล้วยน้ำนะครับ มาทำให้ดูนะครับ ก็มีกล้วยแล้วก็ ลำนะครับ ตอนนี้จะเป็นรำข้าวแบบละเอียดนะครับ เนี่ย รำข้าวแบบละเอียด นะครับ มีอยู่แค่2อย่างนะครับ แล้วเราก็ ผสมกล้วยลงไป ต้องขออภัยนะครับ พอดีเป็นหวัดนะครับ อาจจะ มีเสียง นะครับ เนี่ย กล้วยเนาะ ผสมกับรำนะครับ ตรงไหนมีปลานิลปลาตะเพียนเยอะนะครับ FC ก็ลองทำดูนะครับเนาะ ไม่ต้องเชื่อผมมากนะครับ ลองด้วยตัวเองนะครับ ลองด้วยตัวเอง แต่สำหรับผมก็จะเน้นแต่ที่ว่าเคยใช้จริงได้จริงนะครับ มา บอก FC นะครับ ส่วนจะ เข้าดีหรือไม่เข้าดีขึ้นอยู่กับหมายด้วยนะครับ ว่าหมายตรงนั้นปลาเยอะหรือเปล่าเนาะ ถ้าปลาเยอะก็เข้าไวนะครับ ถ้าปลาไม่เยอะก็ต้องรอหน่อยนะครับ เน้นนะครับ เป็นกล้วยหอมนะครับ จะดีนะครับ กล้วยหอม ครับเห็นไหมเนาะ กว่าจะ FC จะไม่เห็นนะครับ แล้วก็บีบผสมให้มันเข้ากันนะครับ ไม่ยากครับผมนะครับรำอ่อนกับกล้วยนะครับ นี่ครับมันก็จะออกมาประมาณนี้ นะครับ อย่างนี้นะครับ มันจะทำให้รำเรานะครับรำเราเหนียวด้วยนะครับ รำเหนียวอยู่ได้ทนนะครับ แล้วก็หอมนะครับ ปลานิลปลาตะเพียนขอให้มีนะครับ เข้าแน่นอนนะครับ แล้วก็นี่ครับ แล้วก็เบ็ดเรา ทำเสร็จนะครับ แล้วก็เอามา ใส่กับตะกร้อเบ็ดเราอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมมาทำให้ดูเนาะ FC มีเมื่อวาน FC คอมเมนต์มาว่าเหยื่อผักบุ้ง เราจะไปใส่กับเบ็ดยังไงนะครับ ก็ทำเหมือนกันนะครับ ทำเหมือนกัน บีบให้มันแน่นนะครับ อันนี้ผมผสมไม่ค่อยแน่นใส่กล้วยลูกเดียวนะครับ แค่นี้ก็เหนียวละ นะครับ แต่ถ้าไปตกจริงๆก็ทำก้อนใหญ่หน่อยนะครับ อันนี้ผมทำให้ดูเนาะทำก้อนไม่ค่อยใหญ่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นี่ครับ FC นะครับ เบ็ดก็แล้วแต่หมายด้วยนะครับว่าหมายตรงนั้นนะครับปลาตัวใหญ่ไหมถ้าตัวใหญ่ก็ใช้เบ็ดดวงใหญ่หน่อยนะครับ ถ้าปลาเล็กก็ใช้ดวงเล็กนะครับ เกาะโฟมนะครับ ก็โฟมก็ให้เม็ด เล็กหน่อยนะครับ ถ้าเบ็ดใหญ่ก็โฟมก็ต้องใหญ่นะครับ ประมาณนี้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ฝังลงไป อย่างนี้นะครับ แบบนี้ ครับ จากนั้นแล้วก็ นี่ฮะเกาะ กับเบ็ดเรานะครับ เราก็ตีลงไปหมายที่ว่าเราจะตกนะครับ ทำไม่ยากครับสูตรนี้นะครับ เผื่อ FC เนาะคิดหาเหยื่อไม่ออกปลาเยอะจะไปตกปลายังไง เอาเหยื่ออะไรไปตกดีนะครับ ถ้าหมายแถวบ้าน FC พวกปลาตะเพียน พวกปลาขาวปลานิลเยอะนะครับ ลองทำดูนะครับ ไม่ต้องเชื่อผมลองดูด้วยตัวเองนะครับ ดีหรือไม่ดีนะครับ แต่สำหรับผมก็บอก FC ก่อนว่าเหยื่อทุกสูตรนะครับ ไม่ใช่ว่าทำมามั่วๆนะครับ ต้องได้จริงนะครับ ถึงมาทำให้ดูนะครับ แต่สูตรนี้นะครับ เคยตกมาก็คือปลานิลกับปลาตะเพียนนะครับ ส่วนผักบุ้งนะครับปลานิลก็เข้าดีปลานิลปลาตะเพียนนะครับ ผักบุ้งผสมกับลำเหมือนกันนะครับตำและผสม ผักบุ้งมันจะออกสีเขียวแล้วก็จะเหนียวเหนียวดีกว่ากล้วยนะครับ ปลาจะเข้าดี นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เหยื่อน้ำหมักนะครับ หัวอาหารนะครับ หัวอาหารที่ หัวอาหารปลาดุก มาหมักไว้นะครับ ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงหรือจะ 2-3 วันก็ได้นะครับ เราก็เอาน้ำหมักของเหยื่อหัวอาหารไปผสมกับลำนะครับ อันนั้นจะเข้าเป็นพวกปลา ปลาขยงปลากด ปลาตะเพียนปลาขาวนะครับ สูตรนั้นก็จะเข้าหลายอย่างนะครับ แต่ถ้าเป็นสูตรแบบนี้จะเข้าเป็นพวกปลานิลปลาตะเพียนนะครับ จะเข้าไม่กี่อย่างนะครับ แต่ถ้าเป็นสูตรน้ำหมักจะเข้าหลายอย่างนะครับอ่ะ FC ก็ลองดูเนาะไม่ต้องเชื่อผมมากนะครับไม่ต้องเชื่อผมมากลองดูด้วยตัวเองนะครับ ดีไม่ดีต้องลองดูด้วยตัวเองครับผม โอเคครับถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อันไหนดีๆผมก็จะมาทำคลิปให้ FC ดูเนาะสูตรเหยื่อสำหรับ FC ที่ชอบตกปลานะครับ คิดหาเหยื่อไม่ออก จะเอาเหยื่อเนี่ยอะไรไปตกดีนะครับ ลองทำตามผมดูนะครับ ตามคลิปที่ผมทำเนาะ ลองทำไปดูนะครับ โอเคครับได้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ